สวัสดีครับ channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ในที่สุดนะครับปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับทีมเราครับ หลังจากนึกว่าจะไม่มีลุ้นได้กองกลางตัวใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ซะแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์ชื่อดังนะครับ รวมถึงฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ และก็นิวโจนนะครับ ก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับใกล้ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวอาตูร์ เมโลนะครับมาร่วมทีมแบบยืมตัวนะครับ โดยนะครับเจมส์เพียร์สนะครับและเดวิดออนสไตน์นะครับจาก The Atlantic นะครับได้ออกมาเขียนบทความเล่ารายละเอียดการยืมตัว สั้นๆไว้ดังต่อไปนี้นะครับ กองกลางชาวบราซิลวัย 26 ปีรายนี้นะครับจะเป็นนักเตะที่เข้ามาเสริมทัพลิเวอร์พูลในช่วงเส้นตายก่อนตลาดนักเตะจะปิดนะครับในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้าของวัน พรุ่งนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยนักเตะรายนี้นะครับกำลังเดินทางมาที่ลิเวอร์พูลเพื่อตรวจร่างกายนะครับลิเวอร์พูลนะครับต้องการ กองกลางอย่างอาตูร์ เมโลนะครับมาช่วยเหลือนะครับในแผงกองกลางหลังมีอาการบาดเจ็บอย่างอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนเตียโก้และเคอร์ติสโจนและนามีเอเกต้ามารบกวนนะครับทำให้ปัญหากองกลางของลิเวอร์พูลนั้นยังเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ อีกทั้งนะครับเมื่อวานจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็มีอาการบาดเจ็บจากแฮมสตริงนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับอาตูร์ เมโลจึงเป็นตัวเลือกที่ใช่ที่สุดที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมาก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ โดยอาตูร์ เมโลนะครับมีประสบการณ์การเล่นมากมายนะครับ เขาเคยเล่นกับบาร์เซโลนามาก่อนในปี 2020 นะครับ โดยปัจจุบันนะครับเขาลงเล่นในซีเรียอาไปแล้ว 42 เกมนะครับ เป็นเวลา 2 ซีซั่นนะครับ และมีติดทีมชาติไปจำนวน 22 นัดนะครับ และก็ยิงไปได้ 1 ประตูครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเสริมตัวของ อาตูร์ เมโลนะครับ นักเตะมิดฟิลด์รายล่าสุดนะครับ ที่จะเข้ามาในแผงมิดฟิลด์คนที่ 10 ของทีมเราครับ ยินดีด้วยครับทุกคน